เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมอยู่ปวชสองนะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการเรียนเทอมสองแล้ว พวกผมและเพื่อนๆน่ะก็จะกลับบ้านตามภูมิลำเนาของตัวเอง ตอนปิดเทอมยาวนะ แต่ก่อนที่ผมจะกลับบ้านน่ะ ผมอ่ะต้องย้ายของออกจากหอพักเก่าก่อน เนื่องด้วย roommate ห้องผมอ่ะเขาได้เรียนจบไปแล้ว ผมจะเรียกชื่อ roommate ใหม่ว่า ชื่อพี่เต๋าก็แล้วกันนะ มันจะง่ายต่อการเล่าเรื่องอะ พี่เต๋าเนี่ยเขาได้จบปวชสามแล้ว เขาจะต่อมหาวิทยาลัยในเมือง บวกกับหอพักเก่าผมเนี่ย เป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กช่างเลยเว้ยน้องเลิฟแม่ง มันเนี่ยจะชอบดูดบุหรี่อ่ะที่หน้าห้องพี่อ่ะเป็นประจำเลย แล้วก็จะทิ้งขี้บุหรี่ไว้แบบนั้นนะ ผมอ่ะต้องมาทำความสะอาดหน้าห้องอยู่เป็นประจำ วันไหนอ่ะที่ผมไม่ทำอ่ะ ผมจะโดนเจ้าของห้องอ่ะมาว่าตลอดเลย ผมก็บอกเขาไปแล้วนะว่า ผมอ่ะไม่ได้สูบบุหรี่ คนอื่นอ่ะเขามาสูบแล้วมาทิ้งหน้าห้องผมเนี่ย แล้วไม่ใช่คนในหอพักด้วย ต้องมาตามกวาดขี้บุหรี่ตลอดเลย ถึงจะบอกเขาไปอ่ะ เขาก็ไม่ฟังอยู่ดีนะ จนผมตัดสินใจได้ว่า จบปวชสองเนี่ย กูจะย้ายหอพักดีกว่า หอพักใหม่อ่ะอาจจะราคาแพงกว่าที่เก่าหน่อย แต่สภาพแวดล้อมอ่ะดีและเงียบสงบด้วย พอเลิกเรียนมาผมและพี่เต๋าอ่ะช่วยย้ายของจากหอพักเก่าลงในรถกระบะพ่อผมนะ ซึ่งบอกได้เลยนะว่าของเยอะมากๆเลยน้องเลิฟ พอเราได้เก็บของเป็นที่เรียบร้อยเสร็จเนี่ยผมและพี่เต๋าอ่ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำพ่อผมนะ ซึ่งพ่อผมเนี่ยไม่รู้ว่าหอพักใหม่อ่ะอยู่ที่ไหน พอมาถึงหอพักใหม่แล้วเนี่ย ผมและพี่เต๋าอ่ะต้องย้ายของจากหลังกระบะรถอ่ะลงหอพักใหม่หมดเลย แม่งตอนย้ายอ่ะเหนื่อยกว่าตอนเอาขึ้นอีก จริงๆ พอผมได้ย้ายของเสร็จเนี่ยผมก็ขอตัวมุ่งหน้ากลับบ้านก่อน ซึ่งพี่เต๋าและพ่อผมอ่ะมีธุระไปทำในเมืองแป๊บนึง ซึ่งระหว่างทางอ่ะผมนี่ซิ่งจัดเลยน้องเลิฟ ความเร็วอ่ะไม่ต่ำกว่าแปดสิบอ่ะเออ ซึ่งแน่นอนว่าเหตุก็เกิดขึ้น ระหว่างทางกลับอ่ะมันจะมี barrier วางไว้ตรงกลางอยู่ เหมือนเอาไว้เป็นเกาะกลาง ซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาไม่ได้ทำนะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นอ่ะ barrier นั้นอ่ะจะมีช่องเล็กๆ ที่พอให้รถมอเตอร์ไซค์ตัดเข้าไปได้โดยไม่ต้องไปยูเทิร์นให้ไกลเลย นั่นแหละ ความบันเทิงจึงบังเกิดอ่ะ ตอนนั้นน่ะผมอ่ะขับรถตามเลนของผมปกตินะ แล้วก็เกิดเหตุมีรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมาตัดหน้าผมคันนึง แต่ตอนนั้นน่ะผมหักรถได้ทันนะ ซึ่งผมอ่ะหันไปดูไอ้มอเตอร์ไซค์คันนั้น แล้วผมก็ด่าไปว่าไอ้ควายมึงขับรถอะไรวะ ซึ่งแน่นอนว่าผมอ่ะไม่ได้ดูทาง ผมหันกลับมาอีกทีอ่ะเจอมอเตอร์ไซค์คันมาตัดหน้าอีก ชิบหายแล้ว จังหวะนั้นผมตกใจหักหลบไม่ทันแน่ ผมกำเบรกแทนเลยละกัน หลังจากนั้นก็